ช่วยกันดันหน่อย
ครับ
ครับ
จะได้วิ่งกันเร็วๆ เพราะจริงๆเราตั้งใจทำสองรอบนะรู้ป่ะ
อ่ะได้แล้ว
อืมครับ
So sorry คอนเสิร์ต งั้นเรื่องขออนุญาตเรื่องมาเลยครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะที่มาที่ไปของการรวมตัวของการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับมายังไงฮะ
เอาทางนี้ครับทางนี้เลย
ก็น่าจะเป็น ถึงเวลาที่ หลายคนอยากให้มีมั้งครับ คือในความเป็น Soul After Six วงเดียวเนี่ยมันก็เราก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดครับ แล้วก็ ทาง อีกหลาย ๆ ฝ่ายที่เห็นความสำคัญของวง แล้วก็ เรียกวงเรามาเล่นเป็นคอนเสิร์ตมาเป็น Soul After Six Story ครับ
ทำไมถึงเลือก Soul After Six ครับ
ก็ อันนี้ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับของ AWC แล้วก็ Phoenix นะครับ เราเลือกโซเพราะว่า โซเนี่ยเป็นตำนานอยู่แล้ว นะครับ ก็มีแฟนเพลงที่คอยติดตามอยู่ ผมเองเนี่ยก็ได้ติดตามเพจ Soul After Six มาตลอด ก็มีแฟนคลับอยู่ประมาณ 200,000 กว่าคนเลย
ครับ
นะครับ ก็ คิดว่าเราน่าจะมีศิลปินดีๆ ที่เป็นตำนานนะครับ ที่ทุกคนอยากจะฟังมาจัดที่นี่ เพราะว่า Phoenix เราเองเนี่ยเราพร้อมมากนะครับ เราทำ grand ballroom สำหรับไว้รองรับการจัดคอนเสิร์ตโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดคอนเสิร์ตต่างประเทศ 2 ครั้ง นะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าจะไม่ผิดของ Soul After Six จะเป็นคอนเสิร์ตแรกที่เป็น
เป็น
วงไทย
วงไทยใช่
วงไทยใช่
วงไทยวงแรก
ครับวงแรกแล้วก็
ครับผม
จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของฮอลล์เรานะครับ ที่มีความอลังการอันนี้มั่นใจ แล้วก็ระบบแสงสีเสียงที่ทุกคนจะต้องตะลึงแน่นอนว่า มีความยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเราใช้มาตรฐานระดับโลกนะครับ เรามีทางทีมแจ็คซาว ที่เป็น consult เรานะฮะวางระบบแสงสีเสียงทั้งหมดในฮอลล์นี้นะครับ
งั้นแสดงว่าที่นี่ก็สถานที่ตอบโจทย์สำหรับการจัดคอนเสิร์ต
ใช่ครับ เรามั่นใจว่าเราพอมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ คือฮอลล์ของเราเนี่ยประมาณ 2,500 ตารางเมตร
อือฮะ
เรา ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็ก ผมว่าไซส์ประมาณนี้สำหรับแฟนคลับ ยิ่งของ Soul After Six เนี่ยผมว่ารองรับได้นะฮะ เราก็ยังมีโซน VIP ที่เป็น balcony นะครับสำหรับ VIP จริงๆ ที่ต้องการความเป็น private ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ในทุกคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะ pairing กับอาหารที่เรามีอาหาร คือด้วยความที่ฟินิกเนี่ย เราเป็นศูนย์กลางทางด้านอาหาร เราเป็น food wholesale hub เราเป็นศูนย์รวมความอร่อยที่อยู่ใจกลางเมืองย่านประตูน้ำซึ่ง เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เป็นย่านธุรกิจที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ด้วยความที่เราเอง เป็นตำนานของตึกนี้นะฮะ เราก็ยินดีที่จะต้อนรับทุกๆท่านนะครับ แล้วเราคิดว่าเราพร้อมนะครับครับผม
อย่าง Soul After Six เองห่างหายเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้นานกี่ปีแล้วครับ
โอ้โหกี่ปีนะปอง
ตั้ง แต่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายก็น่าจะประมาณ 6 ปีแล้วครับ
6 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับกับการจะต้องมารื้อฟื้นเพื่อขึ้นเวทีใหญ่ๆกันอีกครั้งสำหรับ
ใช่ก็ อ๋อ
Soul After Six
ก็ความสนุกครับ
อ่าฮะ
เป็นความสนุกครับ เราได้เจอกับพี่ๆนักดนตรีใน Soul After Six Family นะครับSoul After Six ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับ เรายังมีทีมงานเบื้องหลังอีกเยอะเยอะแยะมากมายนะครับที่จะ นำเสนอดนตรีออกไปกับเรา ก็เนี่ยแหละครับได้มาเจอกันมีความรู้สึก happy ครับ ทุกๆคนเฝ้ารอคอนเสิร์ตครั้งนี้อยู่ครับ
มีการเตรียมความพร้อมกันยังไงฮะในการที่จะแบบกลับกันมา
ซ้อมกันหนักมากครับ ซ้อมกันหนักทำการบ้านกันหนักมากครับ ทั้งเพลงของพวกเราเอง แล้วเพลงของน้องนกที่เป็นแขกรับเชิญด้วยครับ
อ่าฮะ
แสดงว่าเจอกันแล้วคือไฟมันติดเลยไหมคือมันไม่ต้องแบบจูนกันนาน
ครับผม ผมเชื่อว่ามันติดก่อนเจอกันอีกครับ
อ่าฮะ
<laughs> ครับผม
แฟนๆจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างคะ
ผม ถ้าเป็นเรื่องการทำเพลงเนี่ยเรา rearrange เพลงของพวกเราใหม่พอสมควรเลยครับ แล้วก็ เพลงช้ามาทำเป็นเพลงเร็ว เพลงเร็วมาทำเป็นเพลงกลาง
มาทำเพลงช้า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องมีการ arrange เพลงใหม่หมดเลย
มาทำเป็นแจ๊สมาทำครั้งนี้ทุกคนอาจจะได้เห็น Soul After Six ที่เล่นเพลงโซลแต่หันไป นำเสนอเพลงแจ๊สบ้างเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความหลากหลายมากๆครับแล้วแขกรับเชิญของพวกเรานี่คือเป็น
อืม โอ้โห
ถือว่าเป็นตำนานของการร้องเพลงแบบดีว่า
แต่เขายังไม่แก่นะเป็นตำนานแล้วเหรอ
เป็นได
ทำไม้คิดว่า
น้องเขายังเป็นน้องเราอยู่เลยนะ
แขกรับเชิญคนนี้เป็นตำนานเป็น
ใช่เพราะผมดูที่เนื้อเสียง
ครับ
ดูที่เนื้อเสียงดูที่พลังเสียง
อืม
นะครับคิดว่า
ก็ถือว่าเป็นดีว่าคนหนึ่งเป็นดีว่าคนหนึ่งสำ
อ่า ใช่
หรับวงการเพลงไทยที่เป็นนักร้องหญิงนะครับแล้วก็ ผมว่านกอะเขามีพลังที่เขาจะแบบ
อืม
เขาจะถ่ายทอดอะเพราะดนตรีโซลอย่างที่ผมบอกดนตรีโซลมันคือดนตรีของจิตวิญญาณ
ครับ ครับ
ทุกนักเครื่องดนตรีที่เล่นมันเล่นออกมาแบบจากข้างในของเราจริงๆอะครับมันเพราะฉะนั้นมันน่าจะส่งเสริมกันแล้วมันน่าจะไปด้วยกันแบบโคตรสนุกเลยอะ
จะมีสักเพลงของ
ครับ
Soul After Six ที่ให้พี่นกร้อง
อ๋อมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับมีแน่นอนไม่ใช่เพลงเดียวด้วยครับ
มีแน่นอนครับไม่ใช่เพลงเดียวด้วย อ่าไม่บอกบอกแค่นี้
ให้น้องคุณน้องครับเป็นไงฮะกับการคอนเสิร์ตครั้งนี้กับการเป็น guest รับเชิญพิเศษ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่านกกับ พี่ๆ Soul After Six เนี่ยไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นแฟนแฟนเพลงเขาอยู่แล้วคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยต่อให้นกจะเป็นแค่ผู้ชม
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นแขกรับเชิญยังไงนกต้องมาคอนเสิร์ตนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ
อ่าฮะ
อย่างที่พี่ๆสองคนบอกไปนะคะว่าเพลงโซลมันมาจากจิตวิญญาณเนาะมันคือการที่นักดนตรีได้เก่งๆของประเทศนี้ค่ะได้มารวมตัวกันครั้งนี้นกคิดว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะคะ อย่างที่พี่บอกไปว่าคอนเสิร์ตเพลงโซลอ่ะต้องมาฟังสด
อืม
ถึงจะแบบว่าถึงใจนะคะโดยเฉพาะที่เรามีสถานที่ที่แบบครบเครื่องขนาดนี้นะคะ
อืม
ใช่ครับ
ไฟแสงสีเสียงเนี่ยคือความขนลุกของคอนเสิร์ตมันจะอยู่ที่ตอนที่มาดูสดเนี่ยแหละค่ะ
ที่เราเล่นไม่ใช่ห้องนี้นะครับอยู่
ค่ะ
จะเป็นหอข้างบน
ชั้นบนนะครับ ครับ
ความตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าห่างมาจากเวทีใหญ่6 ปีเลย
ตื่นเต้นไหม
ก็ ทุกครั้งที่เล่นตื่นเต้นหมดอะครับตื่นเต้นหมดแต่ว่า ในความตื่นเต้นเราก็โตขึ้นเนาะเราก็แบบโตจากเด็กๆขึ้นมาแล้วอะเป็นแบบเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ในความตื่นเต้นมันก็ ปนไปด้วยแบบความเขาเรียกว่าอะไรอะความอยากอะ อยากเล่นอยากเจออยากออกไปใช่ใช่ใช่อยากนำเสนอคือผมอะ
นำเสนอ นะครับ
ค่อนข้างที่จะผูกพันกับ Soul After Six ไม่ใช่ค่อนข้างแหละผมผูกพันเพราะว่าผมเคยพูดกับปองเสมอว่า ของพี่ปึ่งด้วยก็ตามที่พี่ปึ่งเกษียณออกไปแล้วบอกว่า Soul After Six มันไม่ใช่วงดนตรีสำหรับผมหรอกมันคือครอบครัว นะครับสำหรับผม Soul After Six คือครอบครัวปองก็คือครอบครัวของผมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราได้แบบเล่นดนตรีกับครอบครัวเราอะ รวมทั้งพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับมันแบบมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับผมมันเหมือนแบบผมได้ไปชาร์จแบตอะได้ไปเติมพลังชีวิตตัวเองถ้าพรุ่งนี้กูจะต้องจากโลกนี้ไปฉันก็ไปอย่างสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันมีความสุขแล้วครับ อืม
ก็
พี่บอก
ฮะ
ตื่นเต้นครับเอาจริงๆเอาจริงๆตื่นเต้นแต่ว่า หน้าที่ของผมมันจะเป็นผมจะพยายามเรียบเรียงเพลงให้ดีที่สุดด้วยครับนะครับเราก็ทำในส่วนของหน้าบ้านและหลังบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆทุกคนก็ทำในส่วนของหน้าบ้านหลังบ้านแหละแต่ว่าก็
อืม ปองจะเหนื่อยสุด
คือดนตรีโซอ่ะผมพูดกับพี่บิ๊กอยู่เสมอว่ามันเหมือนการเล่นโยคะ
อืม
มันเหมือนไม่เหนื่อยแต่พอทำเสร็จแล้วมันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่ามันเป็นความเหนื่อยที่มันมีความสุขนะครับ
อืม
อย่างมันมีหลายเพลงมากของโซลสิเราจะเลือก line up เพลงไงฮะในการนำมาเสิร์ฟนำมาเสิร์ฟ
ก่อนอื่นต้อง list ก่อนครับหมดแทบหมดหน้ากระดาษเลยครับเพราะว่าเยอะจริงๆ Soul After Six เนี่ยนะครับเป็นวงที่มีเพลงของตัวเองเยอะเพราะว่าออกมาแล้วถึง2อัลบั้มคือ20เพลงแล้วก็เป็นอัลบั้มที่
อือฮะ
cover อีก10เพลงเพราะฉะนั้นใน30เพลงเนี่ยเราสามารถหยิบมาเล่นได้หมด
อ่าฮะ
ถ้าคุยเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะไรทำนองนี้เนาะแล้วยังมีเพลงของน้องโนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
อืม
ก็ต้องคัดมาครับ
อืม
หัวกะทิ
อ่าฮะ
นะครับหางเราไม่เอาครับผมประมาณนั้นครับ
อ่า หลายปีแล้วที่จะทำเพลงใหม่สักเพลงไหมฮะถือว่า
มีครับตอนนี้มีอยู่5เพลงแล้วครับ
คอนเสิร์ต อืมคิดว่าเอามาโชว์
เนี่ยเนี่ย
แต่ว่า
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย
อ๋อไม่ อาจจะเป็น demo ที่แบบสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะเข้าห้องอัดมะรืนนี้ก็ยังได้แต่เพียงแต่ว่า
โอ้โห
จริงไหมอ่ะ
จริงจริงเหรอวะ
ได้ผมว่าได้ผมว่าได้
เอาเหรอ เอาเหรออ่าอ่าอ่า
ครับ
อันนี้มีการพูดคุยกัน
ก็แต่ ใช่ใช่แต่ว่าการที่เราจะทำเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดอีก เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้ว Soul After Six Original คือมี 3 คน
อืม
แล้วก็พี่ชายของผมนะฮะเป็นพี่ชายแท้ๆเขาจบการศึกษาไป ประกาศจบว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราซ้อมดนตรีกันตลอด
เหมือนตั้งไข่ใหม่
เรา ใช่เราหา member คนใหม่แล้วเราได้มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็เราเปลี่ยนนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย ซ้อมมาครึ่งปีช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พร้อมที่สุดแล้วครับ
อืม
อืม
ครับ
ก็คือเรียกได้ว่าตั้งแต่ตอนที่เขาติดต่อไปคือเราก็ตัดสินใจ เต็มที่ทันทีเลย
ชื่อน้องนกจะ
ที่โน่น
มาแรก ๆ เลยแล้วก็ชื่อของผู้จัด
แบบ
เวลาโทรมาเนี่ยเราตบปากรับคำเลยว่า เรารู้ว่าเป็นที่นี่ที่นี่เครื่องเสียงดีมากนะครับ เครื่องเสียงดีมาก
มันไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธเลยครับมี
ครับ
ๆครับ
แต่แบบยินดีและดีใจครับ
นักดนตรีต้องอยากเล่นฮอลล์ที่เสียงดีถูกไหมครับ
อืม
แต่ตรงนี้มีผลต่อการตัดสินใจมาก ๆ เลย นะครับ
ก็คือเดี๋ยว
ใช่ใช่
สุดท้ายแล้วให้ฝาก
เดี๋ยวฝาก
อ่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้กันเลยฮะจะ
ก็ ในนามของฟินิกนะครับ เราก็ภูมิใจแล้วก็ยินดีนะครับ แล้วก็ทาง Soul After Six เนี่ยก็เป็นคอนเสิร์ตศิลปินไทยวงแรกนะครับ เราอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มา ฟังเพลงเพราะๆซึ่ง ทางนี้บอกว่า
ครับ
ต้องฟังสดนะครับ ซึ่งฮอลเราเนี่ยเรามั่นใจระบบแสงสีเสียงดีมาก ดีมากจริงๆ เรา ใช้งบประมาณไปเป็นร้อยล้านกว่าบาทเลยนะครับ ในการทำแล้วก็ อยากจะให้การกลับมาครั้งนี้ในการเล่นคอนเสิร์ตนะฮะ ให้ประสบการณ์ดีๆกับแฟนๆเพลงของ Soul After Six นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับทุกคนครับ
กดบัตรได้ที่ไหนอะไรจำหน่ายบัตรวันไหนอะไรยังไง
ก็
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับจำหน่ายแล้ว
เชิญนะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับก็เริ่มจำหน่ายแล้วครับลองเข้าไปกดดูที่นั่งได้ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
ฝากติดตามเพจอะไรได้ไหมครับช่วยโปรโมท
เพจของ Soul After Six ได้ครับ ก็คือเป็น Soul After Six นะครับ search ใน Facebook ได้เลยครับนะครับ เราก็จะพยายามอัปเดต รวมถึงอัปเดตเรื่องคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย การซ้อม
อืม
ยังไงมีภาพเบื้องหลังให้ดู
อะไรเป็นอะไรยังไงเราก็ จะใช่ครับ มีภาพเบื้องหลังแน่นอนครับครับผม
คุณอัศวินมีจะฝากอะไรการติดตามเพจทางโซเชียลออนไลน์ของทาง
ก็เดี๋ยวอย่างนี้นะฮะเพิ่งคิดเร็วๆเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะมีบัตรเข้าไปแจกให้ในเพจของ Soul After Six นะครับ ก็ เดี๋ยวแจกอยู่เรื่อยๆ จะได้ตามกันเรื่อยๆนะครับ จะได้แบบช่วยกันแชร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูจริงๆ เพราะว่าแฟนคลับของ Soul After Six เองเนี่ยก็ ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือเพจ Phoenix Food Wholesale ซึ่งอันนี้เป็นเพจหลักของ Phoenix นะครับ เราก็จะมี เดี๋ยวมีบัตรไปแจกให้กับแฟนคลับนะครับผมครับ
คืองานนี้เรียกว่าเอาตรงนี้เอากำไรมาคืน
สุดท้ายครับ
ใช่ครับ คือจริงๆเนี่ย ฟินิกเราเนี่ยเราทำ Grand Ballroom เพื่อเอาไว้จัดคอนเสิร์ตเดือนละครั้งเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามี plan ตลอดเลยที่จะมีคอนเสิร์ตออกมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอเปิดแค่ของ Soul After Six ก่อน แล้วเดี๋ยว หลังจากนี้มันก็จะมีติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับครับขอบคุณนะ
สุดท้ายถ้าอ้อนๆหน่อยนะข่าวดีข่าวดีของคอนเสิร์ตแฟนเพจมองกล้องได้เลยฮะ
ข่าวดีของคอนเสิร์ตคือจะได้ฟัง Soul After Six ที่ เอาใหม่ไหมครับ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
ผมว่าพี่บิ๊กพูดเดี๋ยว
เอา
พี่บิ๊กพูดเดี๋ยว
มองกล้อง
center พอดี center พอดี
ข่าวดีอะไรนะฮะ
เป็นข่าวดีนะไม่ใช่ข่าวร้าย
อ๋อ ถ้างั้นตอนตัดก็ต้องไปตัดมุกเมื่อกี้ด้วยสิ เดี๋ยวคนดูไม่ get เดี๋ยวหาว่าผมบ้านะ โอเค ก็ข่าวดีนะครับSoul After Six เราจะกลับมาเล่นดนตรีกันอีกครั้งนะครับ คือตอนแรกอ๋อเนี่ยเดี๋ยวยาวเนี่ย คือตอนแรกมีสมาชิกท่านหนึ่งเกษียณไปนะครับ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราสองคนต้องคิดกันต่อว่าเราจะเอายังไงกันดี เราจะหยุดหรือว่าเราจะไปกันต่อนะครับ ซึ่งพี่ปึ่งที่เกษียณไปเนี่ยก็ไม่ได้บอกไม่ได้อยากให้ผมกับปองหยุดด้วยเหตุผลว่าเขาเกษียณออกไปเขาอยากเห็น Soul After Six เติบโตไปเรื่อยๆ ผมกับปิงปองก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้างั้นเราไปกันต่อ และนี่ก็คือข่าวดีของพวกผมที่เราตัดสินใจว่าเราจะไปกันต่อแล้วเราก็ดีใจมากแล้วเราก็อยาก ส่งความดีใจนี้นะครับ ส่งความยินดีนี้ถึงทุกๆคน ถ้าว่างมาดูกันนะครับ วันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ มาร่วมไปกับ Soul After Six Generation ที่ 2 ก็แล้วกันนะครับ หวังว่ามันคงถูกใจแล้วก็ผมรับรองว่ามันยังสนุกเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอเก็บ insert
เนี่ยเราโยนเก่ง
คุยอะไรกันนะ
ว่าเอาชัวร์ๆผมโยนให้พี่ก่อนดีกว่า
ข่าวดีที่จะมีเพลงข่าวร้ายใช่ไหม
ครับอ๋อลืมพูดลืมพูด